นายขนมต้ม ตำนานนักสู้แห่งสยาม ณ เมืองพระนครศรีอยุธยาในช่วงปลายรัชสมัย มีเด็กชายคนหนึ่ง ถือกำเนิดขึ้นมาในครอบครัวชาวบ้านอยุธยา เด็กคนนั้นมีนามว่าขนมต้ม บิดามารดาของเขามีอาชีพทำไร่ทำนา พ่อของเขาเคยเป็นนักสู้บนสังเวียนมาก่อน และได้ถ่ายทอดศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้แก่ลูกชายตั้งแต่ยังเล็กๆ ขนมต้มเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่แข็งแกร่งกล้าหาญ และมีจิตใจมุ่งมั่น แม้จะมีนิสัยซุกซน แต่ก็มีความกตัญญูและยึดมั่นในคุณธรรม ด้วยความสนใจในการฝึกฝนมวยไทย เขาจึงได้รับการถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้แบบมวยโบราณ ซึ่งเป็นศิลปะป้องกันตัวที่ใช้ร่างกายเป็นอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอก และท่วงท่าที่ซับซ้อนสวยงาม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาตกอยู่ในเงื้อมมือของกองทัพพม่า แม่ทัพพม่า นำโดยเนเมียวศรีหบดี สามารถตีกรุงศรีอยุธยาจนแตกพ่าย และกวาดต้อนเชลยศึกชาวไทยไปเป็นจำนวนมาก รวมถึงชาวบ้าน นักรบและช่างฝีมือ นายขนมต้มเองก็เป็นหนึ่งในเชลยที่ถูกจับกุม และถูกนำตัวไปยังเมืองอังวะ เมืองหลวงของพม่าในขณะนั้น เมื่อไปถึงกรุงอังวะ เมืองหลวงของพม่า นายขนมต้ม ถูกจับแยกให้อยู่ในกลุ่มนักสู้เชลยศึกไทย รู้ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด พระเจ้ามังรักกษัตริย์พม่า ได้ทำการยกฉัตรยอดพระมหาเจดีย์เกศท่าสำเร็จลุล่วงลงแล้ว จึงให้มีการจัดงานเฉลิมฉลองสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ โดยให้มีการแข่งขันชกมวยต่อหน้าพระที่นั่ง ระหว่างเชลยศึกไทยกับนักมวยพม่า ขุนนางพม่าได้กราบทูลพระเจ้ามังรักกษัตริย์พม่าว่า มีเชลยไทยอยู่คนหนึ่งชื่อนายขนมต้ม เป็นนักมวยฝีมือดี พระเจ้ามังรัก จึงให้นำตัวนายขนมต้ม นักมวยดีมีฝีมือจากกรุงศรีเข้ามาถวาย และให้นำนักมวยพม่าเข้ามาเปรียบ โดยจะให้มีการจัดให้ชกกันต่อหน้าพระที่นั่ง ผลปรากฏว่า นายขนมต้มชกกับนักมวยพม่ายังไม่ทันครบยก ก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถเอาชนะนักมวยพม่าได้ถึงสิบคนโดยไม่แพ้ใครเลย พระเจ้ามังระกล่าวชื่นชมยกย่องนายขนมต้มว่า คนไทยนี้มีพิษสงรอบตัว แม้มีเพียงมือเปล่า ยังสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถึงสิบคน นี่ถ้าหากว่ามีเจ้านายดีแล้วล่ะก็ไฉนเลย กรุงศรีอยุธยาจะเสียทีแก่อริราชศัตรูได้ หลังจากชนะนักมวยพม่า พระเจ้ามังระทรงประทับใจในฝีไม้ลายมือของนายขนมต้มเป็นอย่างมาก ทรงมอบรางวัลให้นายขนมต้มตามเห็นสมควร พระองค์ได้ขอให้นายขนมต้มอยู่รับใช้ในกรุงอังวะ นายขนมต้มทูลตอบปฏิเสธ และขอให้พระเจ้ามังระปลดปล่อยตนเองและเชลยชาวไทยให้เป็นอิสระ พระเจ้ามังระตกลงและยอมทำตามคำขอของนายขนมต้ม มีคำสั่งให้ปล่อยตัวเชลยชาวไทยทั้งหมดไป ในที่สุด นายขนมต้มและชาวไทยก็ได้เดินทางกลับบ้านแผ่นดินเกิดของตน แม้ในเวลานั้น บ้านเมืองตกอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก นายขนมต้มใช้ชีวิตอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดอย่างสงบเรียบง่าย และยังคงถ่ายทอดศิลปะแม่ไม้มวยไทย ให้แก่คนรุ่นหลังที่บ้านเกิดของตน ไม่มีบันทึกแน่ชัดเอาไว้ว่านายขนมต้มเสียชีวิตลงเมื่อใด นายขนมต้ม ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งมวยไทย เป็นวีรบุรุษแบบอย่างของคนไทย เป็นเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งชาติ แม้ว่าจะไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่แน่ชัดเกี่ยวกับนายขนมต้ม แต่เรื่องราวการต่อสู้เพื่อเกียรติศักดิ์อันยิ่งใหญ่ ยังคงเป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้